สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devil Gamer ก็เช่นเคยครับอยู่กับ Line Rangers Season 3 ก็ตอนนี้ครับมีอัปเดตใหม่กลางเดือนมกรานะครับ ก็จะมีด่านใหม่แล้วก็ด่าน Special Stage ครับ มันอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้อัดคลิปเพราะตอนนั้นง่วงนอนนะครับ ก็เลยมาอัดอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับ อาจจะช้าหน่อย แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูรายละเอียดการอัปเดตนะครับ ผมอยากให้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ผมเปิดกาชานะ อ่ะก็ไปดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับดูคลิปที่ผมเปิดกาชาช่วงปีใหม่นะที่ผมเขียนคลิปว่าเปิดกาชาปีใหม่นะครับไปก็น่าจะทราบนะครับ ตอนนั้นที่ผมเปิดผมใช้ ID ลองเปิดนะครับ อยากได้เลมากๆนะฮะแล้ววันนี้นะครับมันมีอีเวนต์เป็นช่วงโอกาสสุดท้ายนะครับที่จะได้เจอเลนะครับเลอีวาเกเลียนนะไม่ใช่เลคอปเตอร์นะครับหรือว่าจะเป็นเลมันฝรั่งทอดกรอบนะ มุกนั้นไม่ฮานะครับ วันนี้ผมเลยมาเปิด 30 รูบี้เล่นๆนะครับ ครั้งเดียวอะนะครับปรากฏว่าได้ ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่ามันจะได้จริงๆนะครับเลนักบิน โอ้โห30 รูบี้จริงๆนะครับ คุ้มมากๆ ตอนนี้ที่ผมเปิดก็คืนวันที่ 13 นะครับ มกราก็จะเข้าวันที่ 14 นะครับ นี่นะครับ คืนนี้นะครับ ถึงวันที่ 14 7 โมงนะ ได้มาตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ เพราะมัน buff ให้เพื่อนมันตีเร็วนะครับ แต่อนาคตไม่แน่นะบางทีอาจจะปรับให้ buff มันแคบลงนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ตอนแรกอะผมจะทำคลิปแล้วนะครับ ที่จะเปิดกาชาช่วงสุดท้ายของไอเนี่ยนะครับ โอกาสช่วงสุดท้ายเนี่ย แต่ไม่ทำดีกว่านะครับ ลองมาเปิดเล่นๆดูนะ ไม่คิดมันจะได้นะครับ โหรู้งี้ทำคลิปก็ดีนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับว่าเปิดตัวเดียวจริงๆนะครับ นี่นะ ไม่มีตัวอื่นนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่านิวนะครับ รอไปก่อนเดี๋ยวหาย สุดยอดมากครับไอดีลองครับ ไม่คิดไม่ฝัน ก็จบกันไปแล้วนะครับ คลิปนั้น แต่คลิปนี้ครับไม่ได้มาเปิดกาชานะ เพราะรอเดือนหน้าดีกว่านะครับ น่าจะมีกิจกรรมอะไรให้มันมาลุ้นอีกแต่ก็ยังมีโอกาสกาชา3เท่าเหมือนเดิมอยู่นะ แต่เป็นตัวแบบธรรมดานะครับ นั่นคือตัวใหม่ของเดือนนี้นะครับ บาดัม นี่ก็เป็นด่านใหม่ครับ มารีนาเบย์ครับ กับอมยิ้มแสนหวาน รู้สึกว่านะครับ ด่านปกติอ่ะ หรือว่าด่าน main stage นะครับ ไม่ค่อยยากนะ มันเหมือนคล้ายมันจะปรับความยากลงมานะครับ ผ่านได้ค่อนข้างง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอีเวนต์ครับ คูณ ESP นะ วันธรรมดา2เท่าครับ วันเสาร์อาทิตย์3เท่า ก็ใครที่แบบเวลน้อยๆนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ที่จะมาเล่นช่วงนี้นะครับ เวล up กันกระจายเลยอ่ะ อีเวนต์มันถึงสิ้นเดือนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมจะไปเคลียร์นี้ให้ดูก่อนสักหน่อยก็ได้นะครับ ไปเคลียร์ stage หลัก ครั้งที่แล้วครับ คลิปที่แล้วที่ผมเคลียร์ไอ้ stage สุดท้ายของไอ้นกเค้าแมวนะครับ มันยากมากๆ ต้องใช้ item แบบเยอะมากๆนะครับ ถึงจะผ่านได้นะครับ แต่วันนี้ผมจัดทีมแค่นี้นะครับ คือเอาทีมที่เอาไปโจมตีอ่ะ สู้กับมอนอะไรประมาณนี้ครับ 4 ตัว ก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ แค่เอาไอ้สาย stun เลียวนาซันต้าครับ แล้วก็ไอ้ตัวโดนัทนะเป็นตัวชน นะ ที่เหลือก็2ตัวนี้ก็เป็นตัวยิงบทครับ อ่ะก็มาลองดูกันครับ รู้สึกว่านะครับความยากของด่านนะมันจะปรับ ลงมาถึงประมาณ10เท่าได้นะครับ คือเลือดนะครับมอนนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยมันประมาณเกือบ80ล้านนะครับตอนนี้ปรับเหลือประมาณ7ล้านหรือว่า8ล้านเองนะครับเลือดบอสเลือดอะไรพวกนี้นะครับมันปรับลงมาประมาณ10เท่าได้นะครับคือลบเลข0ไปตัวหนึ่งนะครับ ก็สู้ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับไม่ค่อยยากแล้วนะครับแล้วก็ไอ้พวกแบบมอนนะครับมันจะโจมตีเบาลงอีกเยอะค่อนข้างเยอะเลยครับแบบค่อนข้างที่จะต้านมอนได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องแบบใส่ของโหดนิดนึงนะถึงจะต้านมอนได้นะครับถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยก็ต้านไม่ได้อยู่ดีนะครับมาเดี๋ยวมาลองให้ดูครับกับ348นะครับที่ครั้งที่แล้วนี่โอ้โหโคตรจะยากเลยครับยากมากๆกว่าจะผ่านได้นะครับถ้าไม่ใช้ไอเทมเนี่ยครั้งที่แล้วไม่ผ่านนะเดี๋ยวเรามาลองดูครั้งนี้นะ มา ตอนนี้ก็ต้านได้นิดนึงนะครับ ที่ต้านได้นะครับเลือดโดนัทผมประมาณ400,000นะก็เลยต้านได้นะครับแต่ถ้าเลือดไม่ถึงไม่กี่แสนเนี่ยมันจะอาจจะต้านยากนิดนึงนะครับ แต่คูณ2ไปให้เลยก็ได้ครับ ถ้าเป็นปกตินะครับถ้าเป็นช่วงที่ยังไม่ปรับเนี่ยช่วงแรกๆนะครับที่ออกด่านนี้มาใหม่ๆนะ โดนไอ้พวกเนี้ยตีทีเดียวตายเลยนะครับโดนัทเลือดจะกี่แสนก็เหอะนะครับตายอยู่ดีนะไม่รอด คือพวกนี้มันตีแรงมากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าด่านนี้จะมีบอสฮิลนะครับถ้าเราฆ่าบอสฮิลได้ก่อนเนี่ยเราจะได้โอกาสแบบชนะได้ง่ายมากเลยนะครับเพราะบอสมันจะไม่มีตัวฮิลนะครับไอ้ไม่ใช่บอสเดมอนนะครับ มอนมันจะไม่มีตัวฮิลนะครับก็ทำให้แบบ มอนมันตายง่ายนะครับประมาณนั้น อ่ะ สังเกตเมื่อกี้นี้บอสตายไปหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือ monster นะที่มันเกิดมาแบบเยอะมากๆนะครับ แต่ถามว่าพวกนี้ถือว่าค่อนข้างถึกอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบสู้ไม่ค่อยไหวนะก็ ไอ้กัปตันมูลเอามาใช้ได้นะครับ พัดไปนะเผื่อจะตีป้อมโดนบ้างนะครับ วิธีผ่านด่านก็คล้ายๆแบบเดิมนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวชนเนี่ยก็แนะนำให้เอาแบบเอาเป็นตัวชนแบบเล็กๆไปนะครับไม่ต้องเอาตัวที่มันเลือดเยอะๆครับแต่ cooldown ช้าอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยดีนะครับเน้นเอาตัวที่แบบเรียกออกมาไวๆดีกว่านะครับประมาณนั้นเดี๋ยว stage ใหม่นะครับเดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์นะจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่เดี๋ยวผมยังไม่รีบแล้วกันนะครับค่อยๆเล่นๆไปเรื่อยๆครับนะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำนะครับแต่ก็จะพยายามลงคลิปนะครับให้เพื่อนๆติดตามชม แต่จริงๆไอ้ด่านใหม่เนี่ยก็ไม่ยากนะเพราะไอดีลองผมเล่นไปถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ด่านสุดท้ายเนี่ยยังเล่นไม่ผ่านนะครับมันค่อนข้างยากนิดนึงยังสู้ไม่ค่อยได้อยู่นะเพราะมันตีค่อนข้างแรงครับแรงกว่าด่านที่ผมไปเล่นตอนเนี้ยไอ้ด่านนกเค้าแมวเมื่อกี้นี้นะครับเป็นเท่าตัวได้มั้งครับนะก็จะสู้ยากนิดนึงครับจะสู้ไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวไปดูด่าน stage พิเศษแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่เอาให้ยาวมากแล้วกันนะครับขี้เกียจตัดต่อนะ มาดูด่านอมยิ้มกันบ้างนะครับ อมยิ้มผมก็ว่าไม่ค่อยยากนะ เดี๋ยวผมอาจจะมาบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ ว่าจะผ่านยังไงอะไรยังไง นะครับ แต่มอนค่อนข้างที่จะตีแรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยตัวยิงทำ damage ได้ไม่สูงพอเนี่ยอาจจะโดนมันโต้กลับมาได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด่าน5ก่อนเลยนะครับ มาถึงนะผมอยากให้เพื่อนๆแบบเอาพวกสายโจมตีทางกายภาพนะครับ มายิงป้อมมันก่อนนะ แต่ด่านนี้นะครับ มันรู้สึกว่าไอ้ป้อมธนูเนี่ยมันสามารถยิงเราได้นะครับ เราก็ต้องเรียกตัวชนนะครับ ออกไปชนมันด้วยนะครับ เนี่ยมาถึงแรกๆเลยนะครับ เอาตัวยิงทางกายภาพอย่างที่ผมบอกนะ เอามาเรียกมาให้หมดครับ อาจจะเอามาสัก 4-5 ตัวก็ได้ครับ ตรงทีมหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมาถึงตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆก็เอาแบบตัวพวกสายสแปร์นะครับ มาตีมอน อะไรประมาณนี้ครับ แต่รู้สึกว่าบอสตรงนี้นะครับ จะค่อนข้างถึกนิดนึงนะ แล้วก็ตีแรงมากๆนะครับ ก็ถ้าไม่ไหวยังไงครับ ก็ใช้เทมพายุพัดไปก็ได้ครับ แล้วก็อัดป้อมมันเลยครับ ก็จะทำให้พวกมอนพวกเนี้ยที่มันเกิดมาหลังๆครับ น่าจะตายไปหมดนะครับเหลือแต่บอสอะไรประมาณนี้ครับ หรือถ้าไม่ไหวจริงครับเอาไอ้พวกแบบสาย stun นะครับ ก็น่าจะสู้ได้นะ สาย stun หรือสาย slow อ่ะ อย่างไอ้พวกคุกนะครับ หรือว่าไอ้โคนี่พิงนะครับ รับรองผ่านแน่ๆครับไม่ยากหรอก ขนาดไอดีลองผมยังผ่านหมดเลยนะ ไอ้พวกด่าน stage พิเศษนะครับ โอ้โอ้สุดยอด โอ้โห นี่ผมเล่นมา2ครั้งแล้วเนี่ย ไม่ได้นะครับอัดคลิปลงได้เลเน่7ไอ้8ดาวเลยนะครับ แสดงมันอยากออกนะครับ โชว์คลิปนะครับสุดยอด แค่ตัวแบบนี้ผมก็ดีใจนะครับดีใจทำไม ถ้าอัพเป็น super master ก็น่าใช้อยู่ไอตัวเลเน่ตรงนี้นะครับ น่าจะออกไปเล่น guild raid น่าจะดีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ พอรู้สึกว่าถ้าใส่ของติดคีอะไรให้มันเนี่ย น่าจะโหดนะครับ เพราะ skill มันโจมตีไวขึ้นเป็นอีกเท่าหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวอัพไปเลยแล้วกัน ไหนๆได้มาแล้วเดี๋ยวหายนะครับอ่ะ ผมก็ลืมบอกไปนะว่าไอ้ด่านเมื่อกี้เนี้ยแจกเลเน่นะครับ7ดาวแล้ว8ดาวนะ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตั้งแต่เล่นไม้ยังไม่เคยได้เลยครับ stage พิเศษนะ8ดาวนะโอ้โหได้น้อยมากๆไม่แทบจะไม่ค่อยได้กันนะครับ แต่รู้สึกว่า ID รองผมนะ ผมจะได้ไอตัว Special Agent Bar นะครับ ได้มาหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ เกือบไปทำ Super Master ได้แล้วนะครับ ID รองนะ แต่ ID หลักไม่ค่อยได้ครับ มาเดี๋ยวไปดูด่านสุดท้ายกันครับ ด่านสุดท้ายรู้สึกว่าจะแจกตัวที่แบบเพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับ นะ อย่างไอเจมส์ทเวลเลอร์นะครับ ที่ผมเรียกสมัยก่อนผมจะเรียกว่าเจมส์อัดป้อม แจกเจมส์นักล่าครับ แล้วก็เจมส์ทเวลเลอร์นะครับ หรือว่าเจมส์อะไรนักท่องกาลเวลา โอ้ขนนกหมดดีกว่า ลืมนะครับ ลืมไปนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกล่องกบแดงดีกว่านะครับ มาลุ้นกันนะครับ ส่วนมากก็ได้อย่างหรูก็6ดาวนะครับ7ดาวนี่อย่าหวังเลย มา โอ้โห นี่ไง อย่างรู้เลยครับ6ดาว พูดอะไรไม่เคยพลาดนะครับ อ่ะ มากันครับ เก็บขดได้3คนแล้ว ดาวสุดท้ายกันครับ อมยิ้มแสนหวาน ด่านนี้รู้สึกว่าถ้าเอาตัวยิงไกลๆนะครับ ไอ้ป้อมส้มเนี่ยจะยิงเราไม่ถึงนะ ก็ไม่ต้องเอาตัวแชงออกไปก็ได้นะครับเอาไอ้พวกเนี้ย Special Agenda ก็มายิงป้อมแป๊บเดียวเรียบร้อยเลยนะครับ ใส่ของให้มันแบบยิงแรงๆขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้นะครับก็จะทำให้ยิงได้ง่ายขึ้นนะครับป้อม อ่ะ รู้สึกว่าด่านนี้ครับบอสรู้สึกว่าจะออกมา2ตัวนะ เป็นบอสอะไรเนี่ย คล้ายๆบอสไอ้นั่นเลยครับอะไรอะ เอลิเซอร์อะไรของมันนะครับ เอลิเซอร์นี่เป็น Ranger นะเหมือนคล้ายแบบมันกลายพันธุ์มาครับ ก็ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหนึกว่าจะได้อีกสักรอบหนึ่งครับ <laughs> ไม่ได้ เมื่อกี้นี้ฟุกนะครับกดมั่วๆไปได้เฉย แต่ด่านมันนี่โอ้โห เป็นด่านที่แบบน่ากินนี่เนี่ยมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรวิปครีมนะครับอยู่ข้างบน แล้วก็ไม่รู้นะครับว่ากลางเดือนหน้านะจะมี stage พิเศษออกมาอีกหรือเปล่านะครับถ้ามีออกมาเยอะๆก็ดีนะ แต่ข้อเสียนะครับถ้าเพื่อนๆแบบขนนกน้อยๆนะครับอย่างผมเนี่ยอย่างนี้นะครับแบบไม่ได้เก็บขนนกไว้เยอะๆนะครับ ก็จะทำให้นะครับต่อวันเนี่ยเราเล่น stage พิเศษไม่พอนะครับขนนกอะไรอย่างนี้นะขนนกหมดก่อน ก็อาจจะต้องเลือกเล่นนะ ว่าด่านไหนที่เราอยากได้ก็ต้องเล่นด่านนั้นนะครับ เพราะแต่ด่านเนี่ยมันใช้ขนนกถึง3คนโอ้เยอะมากๆคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะมันไม่มีอะไรอัปเดตมามากกว่านี้นะครับส่วนเคลียร์ stage ใหม่นะครับน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับคลิปของผมนะ อาจจะสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำหลายคลิปไว้นะครับตอนนี้นะครับเก็บไว้นะแล้วก็ยังไม่ได้ตัดต่ออีกหลายคลิปเลยนะครับ ว่าจะเอามาลงนะแต่ก็ยังไม่ได้เลิกสักทีนะครับ เพราะอาจจะต้องแบบทยอยเอาของพวกนั้นมาลงก่อนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ชมนะครับพบเจอกันใหม่ในวิดีโอข้างหน้านะครับบ๊ายบาย หากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครขอบคุณครับบ๊ายบาย